ตื่นได้แล้ว,ลวนาฬิกาปลุกแล้วเนี่ยสายแล้วไปโรงเรียนคอนอนอีกห้านาทีไม่ได้แล้วเราไปโรงเรียนไม่ทันสายแล้วสายหรือผมจจม้วนจริงจะไม่ลุกจริงจรใช่ไหมไม่อย่าแก้ตื่นแล้วก็ได้แนวโทรศัพท์มาดูเวลาหน่อยดิว้าวทำไมรูปหน้าจอเป็นรูปผมกับพี่บอยอ่ะก็รูปคู่เราไง วยจังมันทํายังไงอะอ่ะขั้นตอนแรกนะครับผมเราเข้าไปดาวน์โหลดแอปมไอคอนเลยนะครับผมเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมีทีมให้เราเลือกอีกมากมายเลยนะครับผมแต่ว่าพี่บอยชอบอันนี้พี่บอยก็เลือกอันนี้นะครับผมกดตามเลยนะครับต่อไปนะัะผมเราก็ไปดาวน์โหลดแอป m มจิว w i เ g e t นะครับผมก็เข้าไปลยแอปเลยครับผมเข้าไปแล้วก็กดกําหนดเองนะครับผมเออกดกําหนดเองแล้วก็เพิ่มรูปภาพมาครับผมมีภาพให้เลือกมากมายหรือเราจะเอารูปตัวเองก็ได้ครับผมแต่ว่าชอบรูปคู่รูปนี้เออก็เลยเลือกแล้วก็ปรับขนาดได้เลยนะครับผมตามใจชอบของเรานะ เสร็จสิ้นไปเสร็จสิ้นนะครับผมกดสิ้นเสร็จแล้วก็ไปตั้งค่าล่วงหน้านะครับผมแล้วก็กดเลือกนะครับผมแล้วก็กดบันทึกเลยครับผมแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับผมง่ายมากแล้วก็สวยมากด้วยครับเป็นไงล่ะสวยมากโอ้โหตกแต่งหน้าจออย่างง่ายได้ใช้อีกแถมร้องอุยด้วยแน่นอนแต่ก่อนน่ะรีบไปอาบน้ําเถอะมันสายมากแล้วไม่งั้นจะความอิดนะโอเคแล้วไปแล้วไปแล้ว